ครับสวัสดีครับสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ ก็จะพามา ชมการรีวิวนะครับรถแห่ไพเราะมิวสิกนะครับที่ บ้านพลพลายอำเภอพระนองคำนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับด้านหลังนะครับเป็นรถแห่ไพเราะมิวสิกนะครับซึ่ง เป็นรถแห่เครือข่ายด้วยกันกับรถแห่มินิเจเจมิวสิก นะครับสมัยแต่ก่อนผมก็ได้เล่นอยู่กับวงนี้ครับวงปู่นะครับแต่ก่อนชื่อว่าวงนกน้อยพลพลายนะครับแล้วก็พัฒนามาเป็นไพเราะมิวสิกนะครับเดี๋ยวเราจะพาไป ชมระบบเสียงนะครับแล้วก็เป็นองค์ประกอบของตัวรถนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
รันทดเป็นบทเรียนที่วนเวียนพันแปร ไม่แน่นอนตั้งแต่เล็กจนใหญ่ ให้เป็นพ่อเฝ้าแต่รอหายหน้า หาตังหอนแม่ก็บายหน้าเป็นเส้นทางจรเขาตัดร้อนทิ้งเราให้เฝ้ารอเมื่อสิ้นพ่อสิ้นแม่เหมือนแพ้แตก
ครับอันนี้ก็จะเป็น ตัวรถนะครับเป็นตัวถังนะครับตัวรถนี้ ทำมาจากอู่สยามไทยนะครับอู่อาจารย์เดียวสยามไทยที่อำเภอโนนไทย นะครับตามจริงคันนี้ จอดอยู่ที่อู่อาจารย์เดียวนะครับตอนนี้น้องชายก็เลย ได้ซื้อมานะครับซื้อต่อมาแล้วก็ มา เพ้นสีใหม่นะครับเพ้นสีใหม่กับติดสติกเกอร์ใหม่เป็นสติกเกอร์ รถแห่มโหรีไพเราะมิวสิกนะครับอันนี้เป็นตัวถังนะครับ แล้วเราจะไปดู ด้านบนเวทีนะครับมีอะไรบ้างนะครับ เวทีก็จะมี snare นะครับ snare ก็ ใช้ไมค์จอสดนะครับมี hi-hat นะครับจอสด นะครับแล้วก็จะมี เป็น pad tom นะครับ อันนี้จะเป็นไฟฟ้านะครับเป็นทอมไฟฟ้า ก็มีกระเดื่อง นะครับคราวนี้ กองชุดนี้นะครับจะใช้ sound นะครับผ่านโมดูลกลองนะครับโมดูลกลองตัวนี้ นะครับขออนุญาตนะครับ ใช้ sound ผ่านโมดูลกลองตัวนี้นะครับก็ อาจารย์เดียวได้เซตระบบ ของกลองให้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ต้องให้เครดิตอาจารย์เดียวสยามไทยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องเสียงนะครับมีอะไรบ้าง นะครับ อันนี้เป็นตู้ด้านหลังนะครับน่าจะเป็นตู้เสียงกลางนะครับ นี่น่าจะเป็นปาก12นะครับอยู่ด้านหลัง นะครับเดี๋ยวเราไปดูระบบ power นะครับ Power นะครับ ระบบเสียงก็จะมี power นะครับ1แท่นเป็น Class AB นะครับ power Ntech Audio นะครับ 3,600 วัตต์นะครับตอนนี้เป็น switching นะครับเป็น power ระบบ switching นะครับก็แรงพอสมควรนะครับแต่ว่าจะมี ปัญหาถ้าไฟไม่นิ่งหรือไฟ กระชากนะครับก็อาจจะมีปัญหานะครับสำหรับระบบ power switching แต่ว่ารับประกันว่าไม่เปลืองไฟแน่นอนนะครับแล้วก็แรงนะครับอันนี้แนะนำนะครับแต่ว่าต้องดูเรื่องระบบไฟดีๆนะครับห้ามมันจะมีข้อห้ามของมันอยู่นะครับสำหรับระบบ switching นะครับอันนี้ก็จะเป็น cross นะครับ cross เป็น NPE เป็น mix ดิจิตอลนะครับ mix ดิจิตอล XR นะครับ อันนี้เป็น XR 16นะครับ mix ดิจิตอล แล้วก็ เป็นปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็จะมีไมค์ลอยนะครับเป็นไมโครเทคนะครับ1ตัวอันนี้ก็เป็นระบบเสียงคร่าวๆนะครับแล้วก็จะมีเครื่องปั่นนะครับเครื่องปั่นตอนนี้ถอดออกแล้ว ถอดออกไว้ก่อนนะครับช่วงนี้ไม่มีงานก็เลยถอดเก็บไว้ก่อน นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็มีการติดเลส นะครับมีประกอบเลสใส่เข้าไป นะครับ เราไปดูตู้ด้านหน้านะครับ ตู้ด้านหน้าก็จะมีเสียงกลางนะครับเสียงกลาง2ตู้ เสียงกลางนี้น่าจะเป็นปาก12นะครับ มีเสียงตาเสียงกลาง แล้วก็จะมีตู้เบสนะครับตู้เบสก็เป็น ตู้เบสตู้ละ1ดอกนะครับมีทั้งหมด4ดอกนะครับ ตัวบนนี้เป็นตู้ของช่างแม็กนะครับ แม็ก Audio System นะครับ อันนี้เป็นตู้สูตรของช่างแม็กนะครับ ดูดอกลำโพงด้านใน อาจจะมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนี้น่าจะประกอบ ขึ้นเองหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเพราะว่าไม่มีสติกเกอร์หรือว่าสติกเกอร์หลุดก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเป็นตู้สูตรเดียวกันทั้งหมด นะครับทั้งหมด4ตู้อันนี้เป็นตู้ลำโพงด้านหน้า นะครับเดี๋ยวเราไปฟังระบบเสียงนะครับเดี๋ยวเราไปฟังระบบเสียงกันเลยครับเดี๋ยวพามาดูระบบเสียงด้านหน้า นะครับด้านหน้ารถแห่ว่า เสียงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ รอชมระบบเสียงด้านหน้านะครับสักครู่นะครับ ครับวันนี้ อากาศดี นะครับ อันนี้อยู่ บ้านนะครับสำนักงานอยู่ติดกับวัดพลพลายนะครับถ้าใครสนใจก็มาสามารถติดต่อได้นะครับอยู่ติดกำแพงวัดเลยนะครับอันนี้เป็นวัดพลพลายนะครับตำบลพังเทียมอำเภอพระทองคำนะครับสำนักงานก็ ตั้งอยู่ข้างวัดเลยนะครับนี่คือสำนักงาน ไพเราะมิวสิกนะครับหรือแต่ก่อนชื่อว่ามโหรีนกน้อยพลพลายนะครับ เป็นมโหรีดั้งเดิมเลยเป็น มโหรีที่เป็นอันดับต้นๆนะครับที่ก่อตั้งเป็นอันดับต้นๆของอำเภอพระทองคำเลย นะครับสำหรับ มโหรีไพเราะมิวสิกนะครับไพเราะก็เป็นชื่อของตานะครับ ของตาเลาะนะครับตาเลาะหวังแซงกลาง นะครับแต่ก่อนชื่อนกน้อยนะครับ เดี๋ยวเรารอมาดูระบบเสียงนะครับ ด้านหน้าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ด้านหน้าท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีไฟนะครับอันนี้เป็นไฟ กล่องสี่เหลี่ยมนะครับก็สามารถสั่งได้เป็นไฟ LED นะครับในเว็บในแอปพลิเคชัน Lazada Shopee ก็มี นะครับด้านหน้าก็จะมีเป็นเลสสายฟ้านะครับเหมือนรถแต่งเลยนะครับ เอาไว้ให้ กันตู้นะครับแล้วก็จะมีเป็นมือจับสำหรับ คนช่วยใสนะครับเวลาเดิน นะครับถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับเดี๋ยว จะลงเบอร์โทรให้นะครับในท้ายคลิปนะครับใครสนใจสามารถติดต่อได้นะครับ มีนักร้องมีดนตรีแสดงสดมี บรรเลงซออะไรทุกอย่างนะครับครบทุกอย่างนะครับเป็นอีกหนึ่งวงที่แนะนำเลยนะครับในอำเภอพระทองคำ นะครับ วันนี้หัวหน้าวงกำลังเซต เพลงอยู่ นะครับเดี๋ยวเรา จะไปคุยกับหัวหน้าวงนะครับหลังจากที่เราฟังระบบเสียงด้านหน้าก่อนนะครับ เราจะพาไปคุยกับหัวหน้าวง ครับเดี๋ยว เรามาฟังซาวกองนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับซาวกองผ่านโมดูลกองนะครับ ก็จะมีเป็นทอมไฟฟ้านะครับ snare hi-hat ก็จะเป็นในจอสดนะครับ นอกนั้นจะผ่านโมดูลไฟฟ้านะครับเรามาฟังกันเลยนะครับ
กระเดียง ร้องกระเดียงนะ
ใส่เลย เออ แม่
ครับนี่เป็นเสียงกระเดื่อง
ตับที่แตกกับกู
นะครับเสียงกระเดื่องผ่านโมดูลกลองนะครับ หัวหน้าวง mix เองนะครับหัวหน้าวง mix เอง ครับกระเดื่องลูกใหญ่นะครับแน่น เสียงหนาแน่นเสียงนุ่มนะกระเดื่อง
แม่
ตัวเบสน่าจะเป็นตัวเบส18 นิ้ว นะครับของช่างแม็ก ลองอันอื่นลองอันอื่นด้วยก็ได้ นี้เป็น sound hi-hat นะครับ snare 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 นี่เป็น sound snare
เกียร์ไม่ใช่หรอ
นะ snare นะครับ tom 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 ขอทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย นี่เป็น sound กลองนะครับ ซาวกลมทั้งหมดเลย ให้ดูด้านหลัง โอ้สุดยอดเลยนะครับ เป็นเสาไฟฟ้า ได้นะครับ โอเคครับนี้เป็นระบบเสียงด้านหน้านะครับ ก็เป็นลายซอนะครับเป็นลายซอมโหรี นะครับเดี๋ยวเราฟังระบบเสียงด้านหน้าว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่น่าจะเป็นลายซอบรรเลงโดยอาจารย์ก๊อฟ นะครับอาจารย์ก๊อฟซอยตัน โอ้สุดยอดครับเสียง ระบบเสียงใช้ได้เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งวงที่แนะนำนะครับสำหรับรถแห่นะครับรถแห่มินินะครับแสดงสด ราคาก็เป็นกันเองนะครับเป็นเครือข่ายเดียวกันกับรถแห่มินิเจเจมิวสิกนะครับ สุดยอดครับสุดยอด กับรับประกันคุณภาพนะครับคุณภาพ พาท่านผู้ชมดูใกล้ๆ นี่นะครับ อันนี้มีมอนิเตอร์ด้านหลังด้วยนะครับ เป็นตู้เสียงกลาง12 นิ้วนะครับ ครับนี่ก็เป็นระบบเสียงที่ แนะนำไปเมื่อสักครู่ นะครับ อันนี้เจ้าของวงนะครับอันนี้ เจ้าของวงนะครับยองเยาะ ครับยองเยาะ mix เองนะครับงานนี้ ยองเยาะ mix เอง เราจะพาไปดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่ง เสียงดีใช้ได้นะครับเสียงดี ครับนี่ก็จบลงไปนะครับสำหรับ การรีวิวรถแห่นะครับไพเลาะมิวสิกนะครับอยู่ที่ บ้านพลพลายตำบลพังเทียมอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมานะครับถ้าหากมีงานมีการนะครับก็สามารถหาเรียกใช้ติดต่อได้นะครับราคาเป็นกันเองนะครับรับประกันคุณภาพ ดนตรีนะครับคุณภาพการแสดงคุณภาพระบบเสียงนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่หัวหน้า ยองเยาะนะครับเฟซชื่อเฟซยองเยาะขาบานมิวสิกนะครับหรือติดต่อได้ที่ปูเลาะโดยตรงนะครับปูเลาะ นะครับหรือคุณนกน้อยหวังแซงกลางนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่บ้านพลพลายนะครับไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับลูกหลานชาวบ้านเรานะครับชาวโคราชบ้านเรานะครับรถแห่น้องใหม่อีกหนึ่งคันนะครับก็พบกันในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ
ไป เจ้าอยู่ไหน มาหน่อย